โอ้ยโอ้ยโอ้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  找东西吃。ปลากระเดิดขาวจ้ะ เบิ่งหมักหอยแน่จ้ะนะ หมักหอยจูบเด้อจ้ะนี่ หลายหลาย <laughs> เอิ้นพาพี่น้องมาตั้ง มายกยอก็เลยอันเห็นหมักหอยก็เลยเก็บก่อนเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ แมนเบอร์ละจ้ะหอยเนาะ อันสายพันธุ์นี่อันนี้เพิ่นสุดใหญ่เหรอเด้อจ้ะนี่ แต่ว่าเพิ่นก็แกงแซ่บคือกันกับบ้านเฮาจ้ะ เลือกเอาจ้ะ สายพันธุ์นี่เพิ่นบ่ใหญ่ดอกจ้ะเพิ่นซ้ำนี่แหละจ้ะ แต่ว่าเพิ่นกินแซ่บ เพิ่นเป็นสายพันธุ์น้อยเด้อจ้ะ หอยลูกน้อย แกงแซ่บอยู่จ้ะ หอยเชอรี่อันนี้ หน่วยใหญ่อยู่จ้ะ หาเก็บหอยก่อนจ้ะ หมกหอยจ้ะ เอิ้นมาปิดคลิปอยู่บ้านเด้อจ้ะ พาพี่น้องไปตั้ง อิหยังก็ยอ เนาะ ไปยกยอเนาะจ้ะ อันนี้หอยจูบกับหอยเชอรี่เด้อจ้ะ เอิ้นเก็บมาไว้อ่อมเนาะ อันนี้ปลาดุกตัวนั้นนั่นถืกมองเด้อจ้ะ ปลาบ่ถืกจ้ะ น้ำเพิ่นบ่นองเนาะ ปลาเพิ่นบ่ทันได้มาเนาะ เอิ้นก็พาพี่น้องไปตั้งเบิ่งเนาะว่ามีน้ำบ่ มันบ่มี แต่ฝนนั่นตกรินๆ หน่อยๆ นี่ล่ะจ้ะ ฝนเพิ่นบ่แฮงเนาะ น้ำบ่นองก็เลยบ่ค่อยได้ปลา ถ้าจั่งใดคลิปนี้เอิ้นก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ เอิ้นฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เอิ้นนำแหน่เด้อจ้ะ ขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้า ที่เมตตาเอิ้นมาตลอดเนาะจ้า สวัสดีค่ะ พอได้แล้วแลงอยู่เด้อจ้ะ